หมาจอนสตูดิโอ
ไหนใครอยากโดนกอด กอดฉันแน่นๆได้ไหมฉันไม่กัดหรอก เข้ามาใกล้ๆสิเพื่อน ฉันจะกอดคุณจนกว่าคุณจะ
เตรียมตัวเดินทาง ใน สาม สอง หนึ่ง จูนจูน จุบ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  จุบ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  จุบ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  รับตัวเธอขึ้นไป ชื่อเธอคือคีซี่คีซี่มิซี่ ขอให้ปลอดภัยและสนุกนะ
ฉันรู้วันเกิดเธอวันไหน ยี่สิบแปดมิถุนาไง <laughs> ความปรารถนา Happy birthday Oh Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
อยากฟังมุกตลกของไดโนเสาร์ไหม กดอีกครั้งสำหรับคำถาม และอีกครั้งสำหรับคำตอบ <laughs> นายเรียกไดโนเสาร์ตาเดียวว่าอะไรน่ะ เออเธอคิดว่าเขาจะเห็นเราไหม <laughs> แล้วนายเรียกไดโนเสาร์ที่นอนหลับเสียงดังว่าอะไร ไทแรนโนซอรัสไงล่ะ <laughs> แล้วนายเรียกไดโนเสาร์ที่น่ากลัวว่าอะไรน่ะ ฉัน
ฉันรอเธอจนรอด งอกแล้วนะ เห็นแล้วบัน จะบอกปลูกอะไรนะเพื่อนเหรอ เฮ้ยบันฉันอยู่เป็นไงบ้าง
กดปุ่มเพื่อให้ลูกกวาดฉันสิ ยำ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 เอามาอีก ยำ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 เอาอีกเอาลูกกวาดมาอีก ยำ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  <laughs> โอเคไม่เอาแล้วฉันอิ่มแล้ว ยำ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 ฉันบอกว่าไม่เอา ยำยำยำหยุด ยำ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 
เธออยากเล่นกับพีเจไหม หนอนผีเสื้อหรือหมาปัก เชือดปลานี่ดูสิบอยขอ ฉันหิวกระดูกอร่อยอร่อย เธอมีกระดูกให้พีเจไหม
แมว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  เป็นผึ้งหรือผึ้งเป็นนะ นี่เป็นคำถามละ เธอและฉันก็คือผึ้งไงล่ะ อย่าทำให้ฉันอยากต่อยเธอนะ ฉันทำจริงนะ เธอต้องออกไปจากที่นี่ <laughs> ฉันล้อเล่น ไปสนุกเถอะ
สามารถติดตามและติดต่องานได้ที่เพจ เฟซบุ๊ค หมาจรสตูดิโอค่ะ ข้างใต้ description นี้เลย กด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 เลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ